ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอนเทนต์ในวันนี้ควรจะเป็นคอนเทนต์ใน map Blade Ball แต่ว่าเป็นเนื้อหาของการรีวิว skill ที่แพงที่สุดและโหดที่สุดใน map map นี้นะครับแต่เนื่องจากว่าในขณะที่ผมกำลังอัดคลิปซ้อมใช้ skill นี้อยู่นั้นผมก็ได้เจอกับโปร แฮกเกอร์เข้านะครับ ซึ่งก็เป็นโปรแฮกเกอร์จริงๆนะเขานั้นมีพลังที่เหนือมนุษย์มนาเว้ยซึ่งแน่นอนครับหากผู้ชมเจอโปรแบบนี้เนี่ยก็คงจะเปลี่ยนห้องนี้แล้วไปหาห้องอื่นเล่นนะครับแต่ไม่ใช่ผม guywalker เนื่องจากว่าผมเนี่ยรักความยุติธรรมเป็นที่สุดนะครับจึงอยากจะงัดข้อกับโปรแฮกเกอร์คนนี้ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยนะครับว่าระหว่างยูทูบเบอร์ช่อง guywalker และโปรแฮกเกอร์เกลียนนูเบอร์เนี่ยใครมันจะเจ๋งกว่ากันนะครับผมซึ่งเรื่องราวในครั้งนี้มันจะออกมาแบบไหนผมจะสามารถเอาชนะโปรแฮกเกอร์ได้หรือเปล่าก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปหากพร้อมกันแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคลิปที่คุณผู้ชมได้ดูอยู่นี้ผมได้อัดเอาไว้มา สองถึงสาม วันแล้วนะครับซึ่งเวลาณขณะนั้นเนี่ยใน map Blade Ball มันก็มีโปรพิเศษสำหรับพวกบ้านรวยแบบผมนะครับโปรแรกนั้นมีชื่อว่า Basic Pack นะครับขายอยู่ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับซึ่งในแพ็คนี้คุณก็จะได้ทั้งเงินทั้งกล่องไปสุ่มนะครับผมไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากนักส่วนโปรที่สองนะครับเป็น skill pack ขายในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับซึ่งในแพ็กเกจนี้เนี่ยเราจะได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องและได้ skill กากๆมาหนึ่ง skill นะครับผมและนอกจากนั้นนะครับหากคุณซื้อแพ็กเกจเหล่านี้ครบทั้งหมดหกแพ็กเกจคุณก็จะได้รับไปเลย skill สุด โอ พี พร้อมกับดาบสุดเฟี้ยวนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนทาง map เนี่ยเขาตั้ง limit ให้เราสามารถซื้อแพ็กเกจหนึ่งได้ไม่เกินสามครั้งนะครับเท่ากับว่าเราต้องซื้อแพ็ก basic สามรอบแล้วซื้อแพ็ก skill อีกสามรอบนะครับบวกลบคูณหารกันแล้วเนี่ยผู้ชมต้องเสีย Robux สูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ Robux เพื่อที่จะได้ skill สุด โอ พี และดาบสุดเฟี้ยวอันนี้นะครับผมและแน่นอนครับผมก็ได้กดซื้อ skill นี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ลงสนามไปฝึกใช้ skill ให้คล่องนะครับซึ่งความสามารถของ skill นี้นะครับทันทีที่เรากดใช้เราจะเป็นอมตะนะครับทุกครั้งที่บอลพุ่งมาหาเราเนี่ยบอลจะมาหยุดอยู่เบื้องหน้าเราครับจะไม่กระแทกหน้าเรานะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถตีบอลได้เรื่อยๆนะครับและนอกจากนั้นอีกหนึ่งความสามารถของ skill นี้นะครับทันทีที่เรากด skill แล้วหยุดบอลเอาไว้ได้เนี่ยเราสามารถเล็งเป้าหมายแล้วตีบอลเข้าใส่เป้าหมายที่เราเล็งเอาไว้ได้ด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น skill ที่ โอ พี เอามากๆเลยนะ และหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้นั่งเล่นเบสบอลไปเรื่อยๆเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้หัดใช้ skill นี้ให้คล่องนะครับแต่แล้วเนี่ยมันก็มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นครับ ใช่แล้วครับผมสังเกตเห็นผู้เล่นคนหนึ่งเขามีปฏิกิริยาแปลกๆกับลูกบอลเว้ยเขาสามารถ warp ไป warp มาได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าเขาเป็นโปรแฮกเกอร์นะผมก็พยายามคิดนะครับว่ามันมี skill แบบนี้ด้วยเหรอวะหรือว่าเป็น skill ที่ผมนั้นไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วตาต่อไปนะครับผมจึงพยายามสังเกตพฤติกรรมแปลกๆของผู้เล่นคนนี้นะครับว่าเขานั้นใช่โปรแฮกเกอร์จริงๆหรือเปล่านะ ซึ่งก็ตามที่เห็นเลยครับว่าเขานั้นสามารถ warp ไปตีลูกบอลได้อย่างรวดเร็วนะจนในที่สุดเนี่ยไอ้เจ้าโปรแฮกเกอร์ตัวนี้มันก็จัดการผู้เล่นจนหมด map นะครับเหลือแค่ผมเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่ว่าในฉากนี้เองครับคุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่าไอ้เจ้าโปรแฮกเกอร์มันได้เตรียม skill barrier มาด้วยเว้ยความสามารถของ skill barrier นี้นะครับทันทีที่บอลพุ่งเข้าใส่ barrier ก็จะถูกดีดออกทันทีเลยแต่ณตอนนั้นเนี่ยผมเองก็มี skill อมตะเหมือนกันนะครับ skill ของผมอย่างที่บอกเลยมันจะดูดลูกบอลมาจนกว่าผมจะตีออกไปนะแล้วทันใดนั้นเอง barrier ของไอ้เจ้าโปรแฮกเกอร์มันก็ได้หมดลงไปเว้ยและภาพหลังจากนั้นคุณผู้ชมพอจะเดาออกหรือเปล่าครับ ใช่แล้วครับผมเอาชนะโปรแฮกเกอร์ไปอย่างง่ายดายเว้ยคุณผู้ชมแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยผมมีข้อมูลเกี่ยวกับพลังของโปรแฮกเกอร์คนนี้น้อยมากๆเลยนะครับจึงทำให้ผมตัดสินใจกดปุ่ม เอ เอฟ เค เพื่อยืนดูพฤติกรรมของโปรแฮกเกอร์คนนี้นะครับว่าเขานั้นมี skill พิเศษอะไรแอบแฝงอีกบ้างนะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะครับในตานี้ไอ้เจ้าโปรแฮกเกอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมคิดว่าไอ้เจ้าโปรตัวนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขการใช้อยู่เว้ยคือมันจะมี step อยู่ประมาณสอง step นะครับ step แรกทันทีที่บอลเนี่ยล็อกเป้าหมายมายังโปรตัวนี้นะครับ step แรกที่มันจะทำนั้นก็คือการ warp มายังจุดที่บอลถูกตีครั้งสุดท้ายเว้ยจากนั้นนะครับ step ที่สองไอ้เจ้าโปรมันก็จะตีบอลอย่างรวดเร็วนะโดยไม่สนใจว่าณตอนนั้นเนี่ยบอลจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับผมซึ่งก็น่าจะถูกเซตสคริปต์มาแบบนี้นะครับในตัวโปรเวอร์ชันนี้นะและหลังจากที่ผมได้เก็บข้อมูลจนครบถ้วนแล้วเนี่ยตาถัดไปผมจึงตัดสินใจที่จะเอาจริงกับโปรแฮกเกอร์รายนี้นะครับ แต่น่าเสียดายนะครับในตานี้เจ้าโปรแฮกเกอร์มันได้พลาดท่าชิงตุยเย่ไปซะก่อนนะครับส่วนผมเนี่ยที่เตรียมใจมางัดกับโปรแบบเต็มสูบแต่โปรดันตายก่อนผมจึงรู้สึกหงุดหงิดนะครับเลยไปลงกับผู้เล่นอีกสองคนที่เหลืออยู่ใน map ณขณะนั้นนะ และด้วย skill เทพทูของผมเนี่ยแน่นอนเลยว่าผมสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายโอ้โหณตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมเข้าใจพลังทุกอย่างของโปรแฮกเกอร์รายนี้จนกระจ่างแท้แล้วนะครับและผมก็มั่นใจมากๆเลยว่าผมจะสามารถเอาชนะโปรแฮกเกอร์รายนี้ได้เว้ยผมจึงเริ่มปั่นโปรแฮกเกอร์รายนี้โดยการเดินเข้าไปตอกสดๆกลาง map เลยนะครับ เพื่อเป็นการปลุกปั่นอารมณ์โปรแฮกเกอร์นะแต่ก็ไร้เสียงตอบรับจากโปรแฮกเกอร์รายนี้นะครับแล้วตาถัดไปก็มาถึงนะครับผมลงสนามด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าผมสามารถเอาชนะโปรแฮกเกอร์รายนี้ได้อย่างง่ายดายเว้ยจนมาถึงจังหวะนี้ครับใช่แล้วครับณตอนนั้นเนี่ยมีผู้เล่นเหลือทั้งหมดสามคนรวมผมด้วยเว้ยแล้วไอ้เจ้าโปรแฮกเกอร์เนี่ยมันได้กด barrier เพื่อยืนบวกกับผมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่บังเอิญบอลเนี่ยมันดันเปลี่ยนทิศทางซะก่อนเว้ยแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป้าหมายไปจัดการผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่เหลือนะครับแล้วพอมันกลับมาหาผมอีกที skill barrier ของมันก็หมดพอดีเลยเว้ยคุณผู้ชมแล้วลองทายสิครับว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วครับ easy easy สุดๆเลยนะครับในการจัดการโปรในรอบนี้นะด้วยความได้ใจของผมนะครับพอขึ้นไปบนล็อบบี้ผมก็ได้พิมพ์ไปว่า easy hack <laughs> เป็นการตอกย้ำโปรแฮกเกอร์รายนี้นะครับว่าถึงแม้เขาจะมีโปรแกรมโกงเนี่ยเขาก็สู้เทพทูแบบตูไม่ได้หรอก <laughs> แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่โปรแฮกเกอร์รายนี้มันไม่ตอบสนองผมแต่อย่างใดเลยว่ะพิมพ์ easy ก็แล้วเข้าไปตอกสดๆก็แล้วก็ไร้วี่แววตอบกลับจากโปรแฮกเกอร์เว้ยหรือว่าเขากำลังจะกลัวผมอยู่หรือเปล่ามันต้องเป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับจึงทำให้ในตาถัดไปเนี่ยผมจึงตัดสินใจไม่กดใช้ skill เว้ยผมจะปล่อยให้โปรแฮกเกอร์มันฆ่าผมนะครับเพื่อที่ผมจะได้ดูปฏิกิริยาของโปรแฮกเกอร์รายนี้นะครับว่าเขานั้นมีจิตใจอยู่บ้างหรือเปล่านะ แล้วก็เป็นไปตามคาดครับหลังจากที่โปรแฮกเกอร์เขาได้ฆ่าผมสมใจอยากแล้วเนี่ยเขาก็พิมพ์ตอบกลับผมมาสักทีว่า lol <laughs> lol คือข้อความที่โปรแฮกเกอร์พิมพ์กลับมาครับแต่ว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะในที่สุดเนี่ยผมก็ได้รู้ว่าโปรแฮกเกอร์ก็มีหัวใจนะใครจะไปเหยียดหยามไม่ได้นะครับแต่ผมหาแค่ไม่ผมจึงตอบกลับไปว่า easy hack <laughs> พร้อมกับเดินเข้าไปตอกสดๆโชว์อีก สองสาม ทีนะครับผม จนตาถัดไปมาถึงครับในตานี้ผมมือลั่นเว้ยเผลอกด skill ไปตั้งแต่วินาทีแรกเลยเว้ยคุณผู้ชมพอรู้ตัวแบบนั้นแล้วเนี่ยผมจึงตัดสินใจเดินเข้าบวกแบบยับยับเลยนะครับแต่บังเอิญบอลมันเปลี่ยนเป้าหมายไปหาโปรแฮกเกอร์เว้ยจึงทำให้โปรแฮกเกอร์นั้นเข้ามาร่วมวงกับผมด้วยตรงนั้นสามคนนะครับที่รุมตีบอลกันอยู่อย่างดูเดือด เลือดพล่านนะครับแต่ในสุดท้ายแล้วนั้นไอ้เจ้าโปรแฮกเกอร์มันก็พลาดท่าเว้ยถูกบอลตุยเย่ไปคนแรกเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย แล้วหลังจากนั้นนะครับไอ้เจ้าโปรแฮกเกอร์มันก็ได้ออกจากห้องไปทันทีเลยเว้ย เป็นไง skill เทพทูปราบโปรได้ดิ